ล่าสุดนะครับ เอ็น ดี อาร์ ซี นะครับก็ได้มีการออกมาแถลงเมื่อวานที่ผ่านมานะครับ เอ่อผมใช้คำนี้แล้วกันเห็นผมเห็นคอมเมนต์ส่วนใหญ่อะคนก็บอกว่าเฮ้ยผิดหวังนะแต่ผมแอบพูดนะว่ามันไม่น่าใช้คำว่าผิดหวังนะเพราะว่าคุณจะให้เขากระตุ้นนะครับเศรษฐกิจเนี่ยนะครับเอ่อไปเมื่อสัปดาห์ก่อนแล้วจะมีการอัดเงินเข้ามาอย่างเหมือนว่าจะขอมาตรการเพิ่มเติมอีกหรือว่าขอคอมเมนต์ที่เป็นบวกเพิ่มอีกเนี่ยผมก็อาจจะคิดว่าใจเย็นๆนิดนึงถึงแม้ว่ามันจะมาเป็นแบบเร็วและแรงนะแต่ว่าเมื่อวานนี้ เอ็น ดี อาร์ ซี เนี่ยก็ออกมาคอมเมนต์ นะครับเรื่องของจีน back up ถัดมานะครับซึ่งผมดูโทนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับก็อาจจะออกมาเป็นในลักษณะที่อาจจะแบบยังไม่ได้ถูกใจหลายคนอาจจะอยากได้มาตรการเพิ่มนะครับก็มาสั้นๆนะครับก็จะมีในเรื่องของ การอัดฉีดเม็ดเงินนะครับผ่านการ supply bond นะครับไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของตัวมณฑลต่างๆอัดเติมเข้ามานะครับเช่นหนึ่ง หนึ่งแสน หนึ่งแสนล้านหยวน นะครับในฝั่งของตัว government investment นะครับที่จะใส่ใน budget ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับแล้วก็สามารถ raise fund ในการกระตุ้นเศรษฐกิจได้เพิ่มเติมนะครับก็จะเป็นภาพรวมคร่าวๆประมาณนี้นะนะครับแต่สิ่งสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะชวนทุกท่านมาดูมาตรการจีนแบบสรุปสั้นๆประมาณสักสิบนาที นะครับว่าทำไมผมมองว่ารอบนี้เนี่ยมันไม่เหมือนรอบเดิมนะครับเรื่องแรกทุกท่านเคยได้ยินไหมว่ามันจะมีประโยคคลาสสิกนะครับในช่วง สิบถึงยี่สิบ ปีที่ผ่านมานะครับเขาใช้คำว่า don't fight the Fed ก็คือคุณทำอะไรก็ได้อะแต่คุณอย่าอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับ Fed อะนะครับไม่ว่าเศรษฐกิจจะแย่ยังไงไม่ว่าจะเกิด crisis โควิดคนตายเท่าไหร่หรืออสังหาจะล่มขนาดไหน อย่าอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับ Fed หรือใช้คำว่า don't fight Fed มาแล้วครับ มาแล้วครับว่าตอนนี้เราเริ่มเห็นบางสำนัก นะครับเราเริ่มเห็นบางสำนัก ใช้คำว่า don't fight the พี บี โอ ซี ครับ ซึ่งเกิดมาไม่เคยเห็นประโยคนี้เลยนะ นะครับเขาใช้คำว่าอย่าอยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วก็อย่าสู้กับ พี บี โอ ซี ในรอบนี้ ถึงแม้ว่าหลายๆคนจะพูดว่าสิ่งที่จีนทำ ไม่ใช่ คิว อี ซึ่งผมก็ไม่ได้ปฏิเสธนะนะครับเพราะว่าเขาคงไม่ได้ใช้คำว่า คิว อี หรอก นะครับแต่ว่าเราเริ่มเห็นนะครับในบางบริบท ในสิ่งที่ พี บี โอ ซี ค่อยๆทำหรือพยายามจะทำเนี่ย ไม่ได้แตกต่างกับการกระตุ้นการเงินนะครับผ่านนโยบายของทางสหรัฐอเมริกามากนัก นะครับถ้าใครลองตามตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด เป็นต้นมาจนถึงปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย ผมใช้คำว่า pattern ที่จีนเขากำลังจะทำอยู่นะตอนนี้ไม่ได้แตกต่างกันเลย นะครับอาจจะมีมุมบางมุมมองที่มันแตกต่างกันบ้าง ล่าสุดครับ เปิดให้ดูชาร์ตเดียวชัดๆกันไปเลยครับ พี บี โอ ซี Asset นะครับหรือถ้าใครใช้คำพูดก็คือคล้ายๆกับ Fed Balance Sheet อะนะครับที่เวลามันมีการอัดฉีดสภาพคล่องออกมาผ่านการกระตุ้นเม็ดเงิน คิว อี หนึ่ง คิว อี สอง คิว อี สาม และ คิว อี สี่ ปัจจุบัน จนทำให้ Fed Balance Sheet เพิ่มขึ้นจากประมาณสัก หนึ่ง ยู เอส trillion ขึ้นไปประมาณสัก เจ็ดถึงแปด ยู เอส trillion เนี่ย ล่าสุดครับ มาแล้วครับ เห็นบอกว่า พี บี โอ ซี นะครับ กลับมาซื้อ government bond เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี สองพันแปด ครับ อ่ะผมไม่รู้นะว่าคุณจะใช้คำว่าซื้อ government bond หรือ คิว อี ไม่ คิว อี อะไรคือสุดแล้วแต่นะครับ แต่ว่า balance sheet ของ พี บี โอ ซี นะครับ หรือใช้คำว่า พี บี โอ ซี recently bought gov bond for the first time since เอ่อสองเอ่อสองพันแปด เนี่ย ต้องบอกว่ามาแล้ว ซื้อแล้วแล้วก็ลุยแล้วที่ไม่ใช่ story นะครับ มาแล้วเลยนะครับ ซึ่งหลายครั้งนะครับว่าเวลาคุณสู้กับเม็ดเงินเนี่ยนะครับ หลายคนพยายามจะสู้เม็ดเงินของทางเฟดคุณก็จะเห็นภาพเลยว่าสู้ยาก แต่อันนี้ต้องบอกก่อนนะว่ามันคนละหน่วยเม็ดเงินนะ อันนี้มัน อาร์ เอ็ม บี คือ renminbi นะ billion นะครับ เมื่อเทียบกับ trillion ของ Fed balance sheet มันอาจจะคนละไซส์กันนะ แต่ว่ารอบนี้จะเห็นได้เลยว่า พี บี โอ ซี เนี่ยเริ่มกลับมาจัดหนักละนะครับ และในประเด็นถัดมานะครับ ผมเปิดให้กับทุกท่านดูนิดนึงนะครับ ก็คือ correlation นะครับของนโยบายการเงินนะครับของทางจีนนะครับ ตามเส้นสีฟ้านั่นก็คือ monetary เส้นสีน้ำเงินก็คือตัว fiscal นะครับ ก็จะเริ่มเห็นนะครับว่า correlation นะครับในฝั่งของเอ่อ เอ็ม เอส ซี ไอ China เนี่ยนะครับเริ่มเกียร์แล้วนะนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอัดมาตรการทีไรอัดเข้าไปก็ไม่ค่อยได้ผลนะครับแต่เหมือนรอบนี้ได้ผลแล้ว correlation นะครับในเชิงของ fiscal กับ monetary fiscal คือการอัดนโยบายการคลัง monetary ก็คือการอัดนโยบายการเงินนะครับซึ่งก็บอกได้เลยนะครับว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจีนเองเนี่ยไม่ทำทั้งสองนโยบายนี้พร้อมๆกันนะครับหรือเวลาทำเนี่ยคือทำแบบกล้าๆกลัวๆนะครับแหย่ตลาดไม่เลี้ยงตลาดหุ้น แล้วก็ทำแบบลักษณะแบบกลางอ่าเขาเรียกว่าเขาใช้ว่ากล้าๆกลัวๆในฝั่งของทางสหรัฐอเมริกานะครับแต่ในรอบนี้สิ่งหนึ่งเนี่ยที่เขาทำได้เห็นและค่อนข้างชัดนะครับก็คืออัดมาตรการ สี่ มาตรการพร้อมๆกันนะครับจีนทำรอบนี้นะครับนั่นก็คือการอัดมาตรการ สี่ มาตรการพร้อมๆกันนะครับนั่นก็คือนโยบายการเงินนะครับนโยบายการคลังนะครับนโยบายอสังหาและนโยบายตลาดหุ้นนะผมเน้นอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ามันมี สี่ นโยบายและมันเป็น pain point ของจีนหมดเลย นะครับนโยบายการคลังอัดเวลาอัดคลังก็อัดไม่พร้อมการเงิน fiscal ก็อัดไม่พร้อม monetary จะทำอสังหาก็ทำแบบอย่างเดียวไม่ทำ fiscal ด้วย แล้วก็ตลาดหุ้นก็ไม่ค่อยมีนโยบายมากระตุ้นนะครับถ้าจะให้เปรียบเทียบให้เห็นภาพนะครับ ถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพนะ แล้วลองเทียบกับค่าเฉลี่ยในอดีตนะตั้งแต่ สิบ ปีที่ผ่านมานะ นี่ลองดูตรงนี้นะครับ monetary fiscal property equity นะครับคุณจะเห็นได้เลยนะว่านับตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า สองพันยี่สิบ แล้วก็ปัจจุบันตอนนี้ทำไมเป็นการตอบคำถามว่าทำไมรอบนี้ตลาดตอบรับในเชิงบวก ค่าเงินตอบรับในเชิงบวก fear of missing out ประโยคนี้ FOMO ไม่เคยเกิดขึ้นในตลาดหุ้นจีน FOMO เกิดจากในตลาดอเมริกานะครับแล้วก็ในฝั่งของเอ่อ FOMO คือการกลัวตกรถนะครับ fear of missing out แล้วก็ don't fight the พี บี โอ ซี มาแทน don't fight the Fed แล้วนะครับก็เพราะว่าคุณไม่เคยเห็นแบบนี้เลย สิบ ปี นี่คุณลองดูในอดีตนะครับ มาก็มาแต่ monetary แล้วมาแบบเบาๆ เช่นอย่างอันเนี้ยนะครับ อาร์ อาร์ cut นะครับ loan prime rate นะครับ แล้วก็กระตุ้น เอส เอ็ม อี fiscal นะครับอ่าเห็นไหมครับ property เห็นไหมครับ แต่ว่าในปีเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาไม่มีเลย และตอนนี้มีนะครับ equity market นะ แต่ว่าคุณลองดูนะปัจจุบันตอนนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของการกระตุ้นเม็ดเงินในรอบนี้ ซึ่งตอนนี้หลายสำนักก็มองไว้ครับว่า จี ดี พี จะมี upside ประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ในช่วง สิบสอง เดือนข้างหน้า เม็ดเงินจะอยู่บริเวณประมาณ สี่ถึงแปดจุดห้า อันนี้เลขอัปเดตนะครับ สี่ อ่า สี่ trillion ถึง แปดจุดห้า trillion ของหยวนนะ ที่จะอยู่ในรอบนี้นะครับแล้วไม่ใช่เพียงแค่นี้นะครับ ตอนนี้ก็คือจะมีมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ แล้วก็กระตุ้นอสังหา กระตุ้นตลาดหุ้นพร้อมๆกันด้วยนะครับอ่าแต่ผมขอไม่ลงรายละเอียดนะ มันมีประมาณเกือบเกือบยี่สิบ กว่า policy แต่จะเห็นได้เลยว่ามันมีการกระตุ้นนะครับ ทั้งในเชิงของ equity market ซึ่งปัจจุบันตอนนี้นะครับกำลังจะมีการระดมทุนผ่าน stabilize fund เพิ่มเติมนะนะครับ เหมือนกับกองทุนวายุภักษ์บ้านเราอะนะครับเมื่อวานนี้ผมอ่านข่าวว่าจีนกำลังจะมีการเตรียมตั้งกองทุนตรงนี้ เพื่อเอาเม็ดเงินมา funding ตลาดตรงนี้ด้วยนะครับในฝั่งของคือตอนนี้บางคนก็บอกเม็ดเงินจะอยู่บริเวณประมาณสักห้าแสนล้านหยวนในการกระตุ้นเศรษฐกิจในรอบนี้นะครับแล้วก็ไม่ใช่กระตุ้นเศรษฐกิจในการกระตุ้นตลาดทุนในรอบนี้นะครับแล้วก็จะมีเรื่องของการ re-lending โปรแกรมให้แบงก์เนี่ยมีการ support บริษัทเนี่ยมีการซื้อหุ้นคืน ความหมายคือให้ก้อนแรกเลยเนี่ยคือให้ห้าแสนล้านเนี่ยเข้าไป stabilize ตลาดหุ้นจีน อันที่สองเนี่ยให้บริษัท listed เนี่ยสามารถกู้ยืมเงินจากแบงก์ไปซื้อหุ้นคืน เออเอาเอาทุกวิถีทางเลยอะนะฮะว่าอ่ะเอาทั้งเงินไปซื้อหุ้นนะครับเอาทั้งบริษัทซื้อหุ้นคืนอีกเอาทั้งสองทางลุยพร้อมๆกันไปเลย แล้วในช่วงที่ผ่านมาไม่ชอบ เอ็ม แอนด์ เอ ไม่ชอบให้มีดีลแล้วก็เป็นแบบเอ่อ threat ต่ออุตสาหกรรมเอาออกมาเลย เอ็ม แอนด์ เอ อยากทำทำเลยลุยนะครับให้มันมี synergy ให้มันมี upside ยก พี อี band ขึ้นมาก็ทำหมดเลยนะครับ property อันนี้ไม่ได้พูดถึงพูดไปหลายรอบแล้วนะครับ fiscal กับ monetary ก็อัดเต็มๆรอบนี้เพราะว่าสามารถกระตุ้นได้แล้วเพราะอเมริกาเขาผ่อนแล้ว อีกชาร์ตหนึ่งที่มีความสำคัญมากๆ นอกเหนือจาก correlation ของ fiscal กับ monetary policy นะครับนี่ครับ หามานานมากชาร์ตนี้นะครับ เห็นแล้วนะครับผมดึงข้อมูลมาจากทาง Goldman แต่อย่างที่ผมบอกนะว่าเสาร์อาทิตย์นี้นะครับหยุดยาวนะครับใครสนใจลองอ่าน paper หลายหลายฉบับดูบาง paper คุณอาจจะไม่เคยเห็นชาร์ตมันมาก่อนก็ได้หรือบาง paper คุณอาจจะเห็นมาแล้วชาร์ตนี้แสดงความสำคัญอะไรชาร์ตนี้จะแสดงให้ดูว่าทำไมรัฐบาลจีนต้องกระตุ้นตลาดหุ้นพร้อมๆกับตลาดอสังหาชาร์ตสีน้ำเงินเป็นชาร์ต property market value นะครับซึ่งปัจจุบันตอนนี้ตลาดอสังหาเนี่ยคุณจะเห็นได้เลยว่ามันมันลงมาจากจุดสูงสุดประมาณ สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะเพราะว่ามูลค่าบ้านมันหายไปเยอะนะแต่ตลาดเนี่ยอสังหาเนี่ยมูลค่าสูงถึงสามร้อยสี่สิบสี่นะครับ trillion หยวนถ้าแปลเป็นภาษาไทยง่ายๆก็คือสามร้อยสี่สิบสี่ล้านล้านหยวนนี่คือมูลค่าของอสังหาจีนนะครับส่วน Equity Market Cap ของ A share บวกกับ H share ของหุ้นจีนนะครับรวมกันเนี่ยอยู่แค่บริเวณประมาณหนึ่งร้อยสี่ล้านล้านหยวนนี่คือ A share บวกกับ H share แล้วนะคุณเห็นไหมครับว่านี่คือ Market Cap ที่มันต่างกันมูลค่าตลาดที่มันต่างกันเยอะมากระหว่างอสังหาที่สูงกว่าตลาดหุ้นจีนสูงถึงสามเท่าแล้วยังไงครับแล้วตอนนี้ household allocation นะครับ household allocation ก็คือครัวเรือนเนี่ยเม็ดเงินครัวเรือนเนี่ยเม็ดเงินของคนจีนส่วนใหญ่เนี่ยมันไปกระจุกตัวหรือว่าเวลของคนจีนส่วนใหญ่เนี่ยแบ่งออกเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครึ่งหนึ่งครับครึ่งหนึ่งของเวลคนจีนเนี่ยเอาเงินไปอยู่ในอสังหาเมื่อเทียบกับตลาดหุ้นอยู่เพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอยู่เพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ number of investor คือจำนวนคนจีนที่เล่นหุ้นเนี่ยมีประมาณสามร้อยกว่าล้านคนเมื่อเทียบกับประชากรประมาณ หนึ่งพันสามร้อย แต่คิดเป็น household allocation ที่อยู่ใน equity กับ mutual fund เนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ครับอันนี้มันตรงกันข้ามกับในสหรัฐอเมริกาเลยนะจริงๆก่อนหน้านี้สหรัฐอเมริกาในปี สองพันเจ็ด สองพันแปด นะเวลของคนอเมริกาส่วนใหญ่ก็อยู่ในตลาดอสังหาแต่พอเจอ bubble เจอไปเจอมาปุ๊บตอนนี้เวลของคนในสหรัฐอเมริกาส่วนใหญ่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ในตลาดทุนแล้วก็มีสัดส่วนที่มันแตกต่างกันไปตลาดทุนอสังหา บิตคอยน์ saving เงินเดือนอะไรอย่างเงี้ยว่ากันไปนะครับแต่ตอนนี้คุณจะเห็นได้เลยว่าจีนเนี่ยมันอยู่ในอสังหาหมดเพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่ผม buy idea ว่าจีนเขาทำอยู่นะตอนนี้ที่ policy จีนเขาทำอยู่ตอนนี้ผมเลย buy idea ว่าเฮ้ยมัน make sense นะในการกระตุ้นตลาดหุ้นก่อนเพื่อทำให้คนมันมี wealth แล้วพอเวลาคนมันมี wealth เนี่ยคนมันจะกล้าจับจ่ายใช้สอยแล้ว consumption มันจะพึบมันจะเริ่มฟื้นเองนะครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่า หนึ่งพันสามร้อย คน มีบัญชีอยู่ สามร้อย กว่าจาก หนึ่งพันสามร้อย คน ซึ่งถือว่าเยอะมากนะ นะครับ ซึ่งถือว่าเยอะมากนะครับ คิดเป็นประมาณสักเอ่อหนึ่งในสี่ของคนจีนที่มีหุ้น นะครับสี่คนจีนเนี่ยหนึ่งคนจะมีพอร์ตหุ้น นะครับ ซึ่งถ้าเขาสามารถกระตุ้นตรงนี้ได้ เช่นตอนนี้โตมาแล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์นะ เดือนกว่า wealth wealth รวยขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์แบบนี้ แล้วถ้าในอนาคตแล้วถ้ามันไปต่อเรื่อยๆ wealth wealth generate effect ขึ้นมาเรื่อยๆ พอง่ายๆครับ คุณพูดตรงๆ เวลา wealth ของตลาดหุ้นมันมาเรื่อยๆเนี่ย ส่วนหนึ่งเนี่ยก็จับจ่ายใช้สอย ส่วนหนึ่งลงทุน ส่วนหนึ่งก็อาจจะเอามาซื้ออสังหาเพิ่มเติมเพราะเห็นราคาลงก็ได้ เพราะฉะนั้นเขาก็จะมากระตุ้นอสังหาแล้วก็กระตุ้นขึ้นไปอีก นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอันนี้คือมาตรการของตลาดหุ้นในการกระตุ้น consumption ผ่าน wealth effect กับอาจจะเอามาซื้ออสังหาก็ได้นะถ้าเขารวยจากตลาดหุ้น ส่วนในอีกประเด็นหนึ่งแน่นอนครับในฝั่งของตัว ยู เอส household ก็ต้องพยายามที่จะไม่ต้องขึ้นก็ได้ครับ แต่เอาให้ราคามันหยุดลงก่อน เพื่อทำให้คนจีนเนี่ย wealth ไม่ได้หายไปตลอดทาง อันนี้ชาร์ตนี้เลยเป็นที่มาว่าทำไมรอบนี้เขามีการกระตุ้นทั้ง สี่ นโยบายพร้อมๆกัน หนึ่ง คือการคลัง สอง คือการเงิน สาม คืออสังหา สี่ คือตลาดหุ้น พร้อมๆกันหมดเลยนะสี่อย่าง นะครับ ก็เลยเป็นการอธิบายภาพคร่าวๆนะครับ ให้เห็น นะครับ แล้วก็ปัจจุบันตอนนี้นะครับ นี่นะครับ National Team Buying ครับ ผมเปิดมาเป็น player หลักให้กับทุกคนดูเลย บ้านเราอาจจะมีสถาบันต่างชาติ Prop Trade Retail นะอันนี้เอา สี่ player หลักให้ดูเหมือนกันนะครับ National Team นะครับ เอส โอ อี นะครับ Center หุยจิงนะครับ Inflow ของ อี ที เอฟ นะครับ ก็เหมือนพร้อมใจกันซื้อสุทธิในช่วงเดือนอ่าในช่วงของปลายไตรมาสที่ผ่านมานะครับ อันนี้ก็เป็นภาพ sentiment คร่าวๆที่อยากฝากไว้ในฝั่งของตัวจีน นะครับ